ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่พอ
สวัสดีครับ
โอ้บ่ได้พ้อกันโดนเติบเนาะพอเนาะ
โดนอยู่โดนอยู่
โดนอยู่ติ
โดน
สุดยอดสุดยอดขนาดเลยห่างหายไปโดนแต่ว่าพี่น้องก็สิคิดฮอดคิดถึงคือเก่าแล้วเนาะพอเนาะ
ครับ
โอ้มื้อนี้มีมาให้พี่น้องจักตัวแล้วพอ
สองของแท้เลยมื้อเนี่ย
ของแท้เลย
ครับ
<laughs> สองตัวของแท้พี่น้องครับเราว่าของแท้เด้โอ้ยสีตัวนี้มันบ่คือโพดคือโพดเนี่ยเอาอันเฮ็ดเชียงหน้าหน่อยนั่นบ่ทาสีเลยติเอาสีมาทางัวตัวนี้เลยติ
โอ้ยปานทาสีแล้วครับ
<laughs> ปานทาสีติตัวนี้เนี่ยเปิดไว้หลายปานใดพอนี่
75
75,000เนาะ
ครับ
75,000พี่น้องครับตัวนี้ทอง KF31 เดี๋ยวผมเอาไปเบิ่งนี่ครับทอง KF31 มื้อนี้เรามีมาเปิด2ตัวเด้อพี่น้องเด้อจักเดือนก่อนเลยเดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อนทอง KF31 น่า7 เดือนพี่น้องครับ7 เดือนประมาณ7 เดือนนะครับแต่ว่าเบิ่งงัวงามๆแล้วจังซี่สีเด็ดๆแล้วจังซี่เบอร์โทรนี่จื้อได้บ่พอ
บ่จื้อบ่ได้คือเก่า
จื้อบ่ได้คือเก่าเนาะ
จื้อได้
สิได้เขียนสิได้เขียนให้ผมคือเก่าเนาะ
ครับ
<laughs> จื้อเบอร์โทรบ่ได้พิกัดเฮาก็อยู่บ้านละงง
บ้านละงง
บ้านละงงขึ้นตำบล
บอระบือ
บรบืออำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับงัวตัวนี้เป็นงัวได้รู้ตัวแล้วพ่อนี่
ตัวสองในท้องนี่ละ
ตัวที่สองในท้องห้องไว้75,000ต่อได้หลายบ่ครับ
ต่อได้แน่
ต่อได้เนี่ยประกันนี่ยังให้เพิ่นแน่ละพ่อนี่
ประกันเรื่องทุกแนวแหละครับขาทกขาจืดนี่ยังประกันได้หมด
โอ้ประกันขาทกขาถอนดูคางเนาะ
ครับ
หน้าแดนหางดอก
ครับ
ภายนอก มันบ่เป็นโรคเป็นหยังที่พอเนาะ
บ่ครับ
บ่เป็นโรคเป็นหยังถ้าเบิ่งจังซี่ก็โอ้ก็งามดีอยู่พี่น้องครับ สูงอยู่ประมาณ140เท่าไหร่เนาะพ่อนี่142ถึงบ่
ถึงนะเที่ยถึงแล้วก็22
ประมาณเนาะ
ครับ
42 43เนาะพอเนาะบ่เลี้ยงโบดนี่บ่ต้องถามหาเนาะ
ต้องถามหาหรอก
ว้ายใครเปียงบ่ดำฮอดทางในติ <laughs> ได้การได้การ พูดน่ะ เชื่องดีเชื่องดี แข้งขาดี เล็บดี
โอ้ได้ครับ
หูดีเด้อครับเนาะ
ครับ
บายยืนขิงนิ่งเลย โอ้ย บ่ติงเลย จูงให้พี่น้องเพิ่นย่าง โอ้ ย่างให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งได้เพียงพอ
เอาไป มา
มันเป็นได โอ้ เด็ดขาด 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 เอาส่ำนี้ก็พอเพิ่นมีแฮง เน้นเบิ่งตัวจริงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพื่อผู้ใดมักก็จั่งมาต่อรองเอาพี่น้องครับ ก็ราคาเปิดก็กับราคาหม่องเอาอยู่ในใจเฮาก็มีเนาะ
ขายนี้ครับ
75,000 ตัวนี้
ครับ
ฮ้องไว้ ท้อง 6-7 เดือน กับ KF31 มาเบิ่งตัวนี้บาดนี้ โอ้ย เดี๋ยวให้เบิ่งรอบข้างก่อน ตัวนี้หูติดกระทบนะพ่อเนาะ
ครับ
ติดกระทบ ห้วย หม่องนี้มันถืกหยังเนาะนี่เนาะ
เซาแล้วล่ะครับ มันถืกไม้
โอ้ ถืกไม้เนาะ ครับ ถืกไม้ โอ้ ยาวอาดลาดปานรถไฟตัวนี้ พูน หางกะลามดีเด้อพ่อเนาะ หางลามดี หางลามดี หางยาว หลายปานใดล่ะพ่อตัวนี้
ตัวนี้ 79 ครับ
79,000 ครับ 79,000 พี่น้องครับ อีพ่อฮู้จักว่ามันท้องตัวใดนี่
บ่ฮู้จักดอก มันตัวใดบ่
<laughs> ว่าอันบ่เคยเห็นจักเทื่อพะนะ พ่อพันธุ์ตัวนี้พะนะพี่น้องครับ <laughs> เบิ่งพี่น้องครับ ท้องกับเรดชิฟเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้สองตัวนี้เฮาตรวจท้องได้พอเนาะ
ตรวจแล้วครับ
ตรวจแล้ว ตรวจแล้ว
รับรองได้เลยเรื่องท้อง
ครับ รับประกันพะนะครับพี่น้องครับ มิสเตอร์เรดชิฟเด้อพี่น้องเด้อ กะผู้ที่เล่นงัวอยู่ซุมื้อนี้ก็สิฮู้จักดีนะครับ 11 แกรนด์แชมป์จากอเมริกานะครับตัวนี้ นี่ ว้า สุดยอดเลย ใส่แม่สูงๆ จังซี่เนาะ คักอยู่ 79,000 ราคาฮ้อง ความสูงอยู่ที่ 150 เท่าไหร่เนาะพ่อนี่
50 กว่า 52
50 กว่าดอกเนาะ แต่ว่าผมยืนเบิ่งแล้วนี่ประมาณ 53 อยู่ดอกพี่น้องครับ กะเอานะครับ แต่ว่ากะเอาตัวคนสูงเท่าไหร่นี่
ผมสูง 175
อีพ่อสูง 175 นะ เบิ่งเอาฮะนี่ นี่แหละครับ เบิ่งเอา ยาวดีพี่น้องครับ เป็นงัวท้องสองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นงัวท้องสอง โอ้ เด็ดขาด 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 79,000 ตำหนิบ่มี
บ่มีหรอกครับ
มีติ่งดิพ่อ
ติ่งน้อยหนึ่ง
โอ้ อ๋อ นมมีติ่งแล้วพี่น้องเด้อ ตัวนั้นมีบ่ ตัวนั้นก็มี
มีคือกัน
โอ้ มีคือกัน อ๋อ อ๋อ อันนี้เว้าสู่พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อ งัวสองตัวนี่นมมีติ่งนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ นมมีติ่ง แต่ว่าหม่องอื่นก็คือเพิ่นรับประกันตำหนินะครับ หน้าแด่นหางดอก หูสอยนะครับ แล้วก็ดูกข้าง ขาถกขาถอน นี่เพิ่นรับประกันภายนอกครับ แล้วก็บอกกันชัดๆ ก็คือนมมีติ่งอยู่น้อยหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมไปเบิ่งทางพี้กัน เบิ่งถ่ายให้พี่น้องเบิ่งถ่ายนำกันอ๋อ ท้องเลียดชิปในใบประมาณ2 เดือนกว่าเด้อพี่น้องครับผสมวันที่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ผสมวันที่23 เมษายนครับนี่ ครับ23 เมษายนเจ้าเลียดชิป โอ้น้ำไตดีที่พอเนาะ
ครับ
บ่ได้ทายอันงัวดวนล่ะเป็นกึกกึกกักกักเป็นเขินเขินเป็นจังไดลูกพอหารายละเอียดในพี่น้องบ่ทันคัก แต่ว่าขณะนี้ก็โทรมาถามเอาเนาะพอเนาะ
ครับ
โทรมาถาม
ถามกันเอา
ถามกันเอาถามกันเอารายละเอียดบางเที่ยก็ บ่ถึงปานใดแต่ว่าก็ สิพยายามให้พี่น้องเบิ่ง ให้หลายๆมุม พี่น้องครับ เดี๋ยวนี้มัน ซ้ำมาเริ่มถ่ายใหม่เดี๋ยวนี้ บ่ปานใด รายละเอียดก็สิบ่ปานใด ก็สิเริ่มปรับปรุงใหม่นะครับเพราะว่าบ่ได้ถ่าย ขายงัวมา ระยะหนึ่งแล้วประมาณ2 เดือน นมมีติงหน่อยหนึ่งเอา ผู้บ่ตีก็บ่ตีดอก ผู้ตีก็สร้างเพิ่น
หาน้องหลายหลายอยู่หรอก
สุดยอดสุดยอด 79,000
ครับ
ให้ต่อขึ้นติ
ก็ขึ้นก็ได้
<laughs> เอาผู้ใดมักผู้ใดสนจิตสนใจตัวใดก็จังโทรมาสอบถามที่พอเด้อพี่น้องเด้อ กะคันสองตัวนี่ลดให้หลายบ่พอ
รถไหนยากคือกันละ
เอาเบี้ยงบ่ลดให้หลายๆลดให้ยังแน่
หลายก็ทิ้มหลายเนาะ
ติ <laughs> เอา เดี๋ยวผมสิให้เบอร์โทรไว้เด้อพี่น้องเด้อผมเล่าชื่อเบอร์โทรไว้ได้ครับคือเก่าเล่าก็ได้ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ